มาต่อกันตอนที่3 <coughs> วังก็เริ่มต้นเข้าไปอยู่บ้านคุณอา ก็นอนห้องคนใช้เนาะ คุณอาสองคนก็เป็นสาวโสด แล้วก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่งเป็นลูกบุญธรรม ก็คือพี่เปิ้ลที่เพิ่งเสียไปนี่แหละ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่วังอะ เป็นบุตรรับเป็นบุตร คราวนี้ วังก็นอนห้องคนใช้ กินพร้อมคนใช้ แล้วก็กินอาหารที่ต้องกินเหลือจากอาจากพี่อะไรเงี้ย แล้วเราเป็นเด็กอ้วนนะเนาะ เราเคยโดนตามใจเรื่องกินอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าในแต่ละวันแต่ละวันเราไม่อิ่ม เราไม่อิ่ม แรกๆก็มีพี่ชายวังอีกคนหนึ่ง จริงๆแล้วเขาเป็นหลานวังนะ วังมีศักดิ์เป็นหลานวัง แต่ว่าเขาโตกว่าวัง เพราะว่าเขาเป็นลูกคนโตของพี่สาววังอีกคนหนึ่งที่เป็นคนละคุณแม่กัน คือถ้าคุณลำดับญาติบ้านวังคุณจะงงมาก คือเวลาวังจะเล่าอะไรใครฟังวังถึงบอกว่าต้องมานั่งเล่าแบบนี้แหละ ไม่งั้นคุณจะงง มันจะงงมาก ขนาดคนใกล้ตัวบางทีวังลำดับญาติมายังทุกคนยังงงอ่ะ คิดดูนะ มันก็จะมีพี่ชายคนนี้แหละที่วังก็สนิทด้วยคนหนึ่ง จริงๆแล้วเขาเป็นหลานน้าถูกไหม แต่เขาแก่กว่าวังก็เลยเรียกเขาเป็นพี่ บางทีพอค่ำๆเขาก็จะแอบขโมยขนมที่บ้านเขาแหละ แอบย่องย่องย่องมาให้ตรงห้องคนใช้ มาเคาะเรียกไอ้หมูไอ้หมูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แอบแบบอ่ะกินซะนะ ไม่ได้กินขนมอะไรเงี้ย ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะ จริงๆแล้ว วังก็อยู่กับอาช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เข้ามัธยมหนึ่ง โรงเรียนเบญจมาราชาลัย ใช้การสอบโดยโควตา สมัยเด็กประถมเรียนดี โอ้ยเกรด4ทุกวิชา เอาจริง พอเข้าม.1นี่หายนะมาก เพราะอะไร เพราะเราทำตัวเหมือนเด็กมีปัญหาไง นี่ไง ในวัยนั้นน่ะ ในช่วงเวลานั้น ในยุคนั้น มันไม่ได้มีใครมานั่งสอนเราเหมือนในวันแบบยุคแบบนี้เนาะ วันนึงบอกว่าเวลาลูกค้าเคสไหนที่แบบลูกมีปัญหาหรือเป็นเด็กทำตัวมีปัญหาแบบ มาเลย เข้าทาง ผ่านมาแล้ว ฮอนก็ เริ่มรู้สึกว่าไม่อิ่มเลย มันก็เลยทำให้เกิดจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นความผิดพลาดในช่วงของมัธยมเลยนะ ตอนที่เรียนเบญจมา ม.1 เทอมแรก ก็ได้แต่งตั้งเป็นหัวหน้าห้อง แล้วพ่วงตำแหน่งเฮรัญญิก สมัยนั้นก็จะมีการเก็บเงินค่านม โรงเรียน เงินมันก็จะอยู่กับเราอะจนกว่าจะครบกำหนด แล้วก็จ่ายให้คุณครูใช่ไหม จ่ายธุรการ สักอย่างนี้แหละผมจำไม่แน่ใจ แล้วพอตอน เช้าๆในแต่ละวันที่อยู่คุณอาก็คือวังต้องตื่นมาตั้งแต่ตี 3ตื่นมาเพื่อต้มน้ำให้คุณอาอาบเพราะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น วังกับคนใช้ก็จะช่วยกันสลับกันแล้วก็กวาดบ้านถูบ้านก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว เพื่อที่นั่งรถไปพร้อมคุณอาคือไปที่จุฬาลงกรณ์ก่อน คุณอานี่เป็นคนแทบจะถือกุญแจตึกเลย ไปตั้งแต่ตี 5นะถึงจุฬาทุกเช้า อันเนี้ยมันเป็นความทรมานของเด็กนะตอนนั้นเนาะที่เราไม่เคยต้องตื่นเช้าเนาะ แต่มันทำให้วังได้ประโยชน์จากวันนั้นมาวันนี้คือ การมีวินัยอ่ะ อย่างนึงเลยแต่ณวันนั้นเราคิดไม่ได้หรอกเอาจริงมันก็ต้องมาคิดเอาตอนโตเนาะ ว่าเขาไปถึงจุฬาแบบนี้ทุกวันทุกเช้าก็จะไปพร้อมกันคุณอาแล้วก็พี่สาวอีกคนเพราะว่าพี่สาวเรียนสาธิตจุฬา ตอนแรกเกือบได้เรียนแล้วสาธิตจุฬาพ่อยิงไม่เอาหรอกเด็กสาธิตนู่นนี่นั่น เอาไปเรียนโรงเรียนวัดซะงั้นนะ แล้วก็จะไปจุฬา แล้วก็ชีวิตประจำวันก็คือพอไปถึงจุฬาก็ต้องเอาขวดน้ำ ไปกรอกเป็นขวดแก้วสมัยก่อน ไปกรอกเอาไว้ให้คุณอา และอาหารเช้าของวังในทุกๆวัน คือข้าวสวยที่เหลือตอนเย็นที่เข้าช่องฟรีซไว้ และมีไข่ต้ม1ใบพร้อมกับน้ำปลาพริก วังกินแบบเนี้ยทุกเช้าทุกวัน ไม่ได้เลือกเองคือไม่มีสิทธิ์เลือก แต่กินแบบนั้นเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ใครมาชวนกินไข่ต้มกูโกรธมากบอกเลย แล้วพอประมาณสักประมาณ 7:15 วังก็จะต้องเดินจากตึกชีวะทางทะเล จุฬาลงกรณ์เดินไปเพื่อขึ้นรถเมล์สาย25หรือ15นี่แหละ แล้วก็ไปลงด้านหลังคุกอะคุกเก่าตรงเสาชิงช้าซึ่งมันเคยเป็นห้องนอนวังอยู่ช่วงนึง ตอนสมัยที่เป็นสวนสาธารณะแล้วมันก็จะนั่งรถจากนั้นแหละไปลงตรงหลังร้านในเหมือนแล้วก็เดินไปโรงเรียน ก็อยู่แบบนั้นมาว่าประมาณน่าจะได้สักราวๆ จบเทอม1เทอม2นะ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง มันมีอยู่วันหนึ่งคือมันพีคมาก ความที่เราไม่เคยโดนสอนให้ทำอะไรเลยอ่ะงานบงงานบ้านอะไรก็ไม่เป็นคือต้องฝึกมาเลยอ่ะจับไม้กวาดยังไงหันยังอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเลยว่าไม่เป็นเลยนะเพราะพ่อไม่ได้เลี้ยงมาแบบนั้นไม่สอนไม่ตีไม่อะไรด้วย มีอยู่วันหนึ่งคุณอาวังคนโต แกก็จะเป็นคนทำกับข้าวประจำบ้านเนาะก็จะทำอาหารมังสวิรัติให้คุณอาอีกคนหนึ่งทานแล้วก็ทำอาหารให้พี่สาว วันนั้นแกก็เรียกวังมาใช้วังกำลัง จะรีดเสื้อนักเรียน แกก็เรียกมาบอกว่าไปหั่นมะนาวให้หน่อย เดี๋ยวจะทำน้ำมะนาว เฮ้ยคุณเข้าใจคำว่าคนไม่เคยทำปะ การหั่นมะนาวมันก็มีสองแบบใช่ป่ะหั่นเพื่อทำกับข้าวกับหั่นคั้นน้ำมันรู้ตอนโตตอนนั้นเราไม่รู้หรอก เราก็ เข้าใจว่ามันคงหั่นแบบเนี้ยวังก็หั่นเหมือนทำกับข้าวอ่ะเหมือนกินข้าวผัดอ่ะนึกออกป่ะหั่นแบบ ขวางอ่ะเอ้ยไม่ได้หั่นขวางหั่นแบบตามแนวมันอ่ะ เสร็จวังก็หั่นแล้วก็เตรียมเอาไว้ให้เขา แล้ววังก็เดินเข้าห้องไปห้องก็คือห้องนอนก็คือห้องคนใช้นั่นแหละห้องนอนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว วังก็เดินเข้าไปแล้วก็เอาโต๊ะรีดผ้ามาตั้งกับพื้นแล้วก็กำลังรีดชุดนักเรียนอยู่ อยู่ๆสักพักหนึ่งได้ยินเสียงอาตะโกนด่าขึ้นมาแบบ ก็หยาบนะ อีแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ถือมะนาวเข้ามาในห้องเราเราก็นั่งหันหลังอยู่ แล้วแกก็บอกว่า แกหั่นมะนาวแบบนี้เหรออะไรเงี้ยแต่ก็ด่าแรงแหละแต่ช่างมันเถอะข้ามไปเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องแบบช็อกคือ ความโกรธที่แกทำกับเราวันนั้นคือแกกำมือแล้วตบหน้าวังหันเลย ตอนนั้นเราแบบ มันหน้าชามันตกใจมันโกรธมันกลัว มันบอกไม่ถูก แล้วแกก็เดินเข้าไปแล้วก็ปิดประตูห้องเรา นี่เรานี่ยังรู้สึกอยู่นะ แล้วมันก็เลยเปิดกระปุกตังตัวเองมีตังอยู่12บาท คุณรู้ป่ะวินาทีนั้นเงิน12บาท สิ่งแรกที่วังคิดเลยวังจะหนีออกจากบ้าน วังจะไปหาแม่ วังจะไปหาแม่ขาว วังรู้ว่าบ้านป้าอยู่ไหน แต่ตั้งแต่ที่แม่โดน ป้าพาไปเราไม่เคยมีโอกาสได้เจอนะ วังก็เอาเงิน12บาทนั่งรถเมล์ ไปลงสนามหลวงและต่อรถไป หมู่บ้านปัทวีกร เพื่อไปหาแม่ขาว แต่พอไปแล้วมันไม่ ได้เป็นอย่างที่เราคิดมัน เหมือนคนที่หกล้มแล้วโดนรถทับซ้ำอ่ะ เพราะว่าตอนที่วังไปยืนอยู่หน้ารั้วบ้านป้า ภาพที่เรามีความทรงจำกับป้ามาตั้งแต่เด็กๆมันเปลี่ยนไปเลย เขาก็ วังก็บอกว่าวังจะมาหาแม่ คำแรกที่เขาบอกไม่ได้ ฉันไม่ให้แกเจอ แล้วเขาก็บอกว่า เธอรู้แล้วไม่ใช่หรอว่าจริงๆแล้วเธอเป็นลูกใคร เธอไม่ใช่เป็นลูกน้องสาวฉันนะ และพ่อเธอ ก็พาน้องสาวฉันไปลำบากมาแล้วทั้งชีวิต เลิกยุ่งกับน้องฉันได้แล้ว แล้วตอนนั้นแม่ต้องเป็นมะเร็งมดลูก เลือดมันก็จะออกตลอดเวลา เราก็ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านเนาะว่าแบบอยากเจอแม่อยากเจอแม่อะไรเงี้ย ภาพที่เห็นคือ เห็นแม่ขาวเขาคลานออกมาจากบ้าน เลือดเป็นทางเลย แล้วเขาก็ตะโกนว่า เปิดประตูให้ลูกฉัน